ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องพูดถึงหนัง วันนี้เราก็จะมารีวิวกันถึงเรื่อง Warrior of Future หนังแอคชั่นไซไฟฟอร์มยักษ์ของฮ่องกงที่ได้นักแสดงเบอร์ต้นๆอย่างคุณกูเทียนเลอร์กับคุณหลิวชิงหวินมารับบทนำในเรื่องนี้ ต้องบอกครับว่าตัวหนังเองนั้นก็ได้มีการปล่อยออกมาให้รับชมก่อนหน้านี้ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม แต่ก็เป็นการปล่อยมาเฉพาะทางฝั่งฮ่องกงและจีนเท่านั้นครับ และด้วยทุนสร้างกว่า 50 ล้านเหรียญ เห็นได้ชัดครับว่าหนังนั้นค่อนข้างจัดเต็มในเรื่องคอมพิวเตอร์กราฟิกเป็นอย่างมาก ทั้งผู้ฉากแอคชั่นต่างๆ หรือบรรดาโลเคชั่นตึกรามบ้านช่อง ที่ให้ feel อารมณ์แบบวันสิ้นโลกได้ดีระดับหนึ่งเลย เรามาดูจุดเด่นอย่างแรกของหนังกันที่เห็นได้ชัดตั้งแต่ตัว trailer ที่ปล่อยมา นั่นคือเรื่องของคอมพิวเตอร์กราฟิกนี่แหละครับ หรือที่คนดูติดปากกันกับคำว่า CGI คือต้องบอกว่า 90% ของหนังนั้นมันถูก set up ขึ้นมาด้วยเทคนิคพิเศษเหล่านี้ล้วนๆ แต่เหลืออยู่ก็ไม่กี่ฉากละครับที่ไม่ได้พึ่ง CGI ซึ่งตัวผมเองมองว่าการเทหมดหน้าตักไปกับเทคนิคพิเศษเหล่านี้สำหรับผู้กำกับเองถือว่าเป็นการเดินหมากที่ถูกทางเลยทีเดียว เพราะแต่ละซีนในหนังที่ขับเคลื่อนด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิก มันค่อนข้างดู smooth ครับ ดูใส่ใจรายละเอียด หรือถ้าให้เราพูดกันภาษาปากคือมันดูไม่ค่อยลอย ดูไม่แข็งทื่อจนเกินไป ถึงแม้มันจะมีบางซีนจริงๆที่มันดูขัดใจ แอบคล้ายกับ cutscene เกมไปบ้าง แต่ว่าถ้าเรามององค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดของหนัง มันก็ยังดูเป็นงานที่ใส่ใจรายละเอียดแบบเฟรมต่อเฟรมจริงๆครับ ในส่วนเรื่องของการดีไซน์ การออกแบบยูนิฟอร์มของตัวละคร หรือการออกแบบบรรดาหุ่นยนต์สัตว์ประหลาดต่างๆ หนังเองก็ทำส่วนนี้ออกมาใช้ได้เลยครับ ถึงแม้หลาย ๆ อย่างนั้นมันอาจจะดูเหมือนมีการหยิบนู่นนี่นั่นจากหนังฮอลลีวูดมาเป็น reference อยู่บ้าง แต่ถ้าท่านผู้ชมคนใดที่ดูเรื่องนี้เน้นเอามัน ไม่คิดอะไรมาก มันก็ไม่ใช่อุปสรรคหรือเรื่องใหญ่โตอะไรขนาดนั้นครับ แต่ถ้าใครคนใดที่เป็นแฟนตัวยงหนังไซไฟประมาณนี้ ก็อาจจะมองว่าดีไซน์หลายอย่างในหนังนั้น มันแอบมีความคล้ายไซไฟ dystopian ของหนังเอเลเซียมอยู่ไม่น้อยเลย ยิ่งฉากต่อสู้ช่วงท้ายที่พระเอกนั้นต้องใส่เดี่ยวกับหุ่นยนต์สังหารขนาดยักษ์ ผมว่าฉากนี้มันมีความแอบคล้ายกับตอนจบในเรื่อง Ghost in the Shell อยู่ประมาณหนึ่งเลยครับ ถึงแม้เรื่องคอมพิวเตอร์กราฟิกนั้นจะดีงามแค่ไหน แต่สุดท้าย Warrior of Future เรื่องนี้ก็มาตกม้าตายในส่วนของพล็อตและการเล่าเรื่องอยู่ดีครับ คือเนื้อเรื่องทั้งหมดที่หนังเล่านั้นมันค่อนข้างที่จะเบาบางมาก ผมแอบเสียดายช่วงเปิดเรื่องที่หนังเล่าเกี่ยวกับหน่วยรบอากาศ ได้รับภารกิจมาให้นำกระสุนพันธุกรรม ยิงใส่เกสรตัวเมียของแพนดอร่าเพื่อที่จะหยุดการเติบโตของมัน และทำให้อากาศบนโลกนั้นกลับมาปกติอีกครั้ง คือถ้าฟังแค่เนื้อเรื่องประมาณนี้ที่ผมเล่าไป ก็เห็นได้ว่ามันเป็นเนื้อเรื่องสูตรสำเร็จหนังตลาดที่ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากนัก แต่ถ้าใครที่ได้ดูแบบเต็มเรื่องจริงๆ จะเห็นได้ชัดครับว่ารายละเอียดไส้ในของมันนั้นไม่ได้น่าสนใจเลย นอกจากภารกิจกอบกู้โลกของพระเอกแล้ว ก็แทบไม่มีอะไรอย่างอื่นที่เล่าสนุกเลย อีกทั้งระหว่างทางการดำเนินเรื่องแบบเส้นตรง หนังเองก็แอบตอดแอบแยบพวกประเด็นซึ้งๆประเด็นดราม่าเข้ามาตลอด ซึ่งตัวผมมองว่ามันเป็นการใส่เข้ามาที่ไม่ค่อยถูกจังหวะสักเท่าไหร่ บางทีก็ใส่เข้ามาแบบงงๆ เช่นเด็กสาวที่เจอนอกกำแพงสกายเน็ตที่ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าตัวรอดจากเอเลี่ยนหลายสิบตัวก่อนหน้านี้ได้ยังไง หรือเรื่องของดราม่าระหว่างเพื่อนในทีมที่ดูเหมือนว่าจะซึ้ง แต่พอดูแล้วมันก็ซึ้งไม่ค่อยออกจริงๆครับ ตรงนี้อาจเป็นเพราะหนังเองที่ปู background ความสัมพันธ์ของพวกเขามาน้อยเกินไป มันน้อยซะจนเรานั้นแทบไม่อินกับการกระทำใดๆของพวกเขาไปเลย และสิ่งที่มันน่าตลกกว่านั้นคือการที่หนังนั้นใส่อีกหนึ่งปมเข้ามา ปมของตัวร้ายแอบวางระเบิดเพื่อขัดขวางภารกิจ ที่ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนังจะใส่ปมตรงนี้เข้ามาทำไม ถ้ามันจะเฉลยกันตรงๆแบบนั้นตั้งแต่ต้นเรื่อง คือมันเป็นการใส่เข้ามาที่ไม่ได้ยกระดับที่ไม่ได้ทำให้หนังนั้นมีมิติขึ้นมาเลยครับ สู้ขายเพียงฉากแอคชั่นอย่างเดียวผมมองว่ายังจะดูดีสักกว่า ส่วนตัวร้ายในเรื่องก็ดูเป็นตัวร้ายที่แบบชั่วไม่สุด โดยความที่บทและ airtime ที่มันน้อย เจ้าตัวนั้นแทบไม่ได้อยู่ในจุดโฟกัสของคนดูเลยด้วยซ้ำ เสียดายถ้าเกิดหนังนั้นใส่ background ให้เขามากกว่านี้ คนดูคงได้เห็นมิติของหนังที่มันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน สรุป Warrior of Future เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมต้องใช้คำว่าเน้นดูเอามันก็พอ อย่าไปอะไรมากกับเส้นเรื่องที่แทบไม่มีอะไรให้น่าจดจำ ส่วนตัวผมเองก็ชอบอยู่แค่เรื่องเดียวเหมือนกับท่านผู้ชมแหละครับ นั่นก็คือเรื่องของคอมพิวเตอร์กราฟิก นอกนั้นก็แอบเสียดายฝีมือนักแสดงของคุณกูเทเลอร์ ที่หนังน่าจะเน้นปั้นบทให้เจ้าตัวนั้นเฉิดฉายมากกว่านี้ ภาระมันจะได้ไม่ตกไปกองอยู่กับนักแสดงมากจนเกินไป และคนดูอย่างเราก็ต้องมาลุ้นกันแหละครับ ว่าหนังเองจะได้ไปต่อในภาคถัดไปไหม เพราะตอนจบก็ได้มีการทิ้งเรื่องราวสานต่อไว้ใหญ่พอสมควรเลย เอาเป็นว่าใครสนใจอยากได้หนังไซไฟแอคชั่นที่มันย่อยง่าย ก็สามารถหาชมเรื่องนี้ได้ทางสตรีมมิ่งออนไลน์ Netflix เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้ช่องพูดถึงหนังของพวกเราด้วยนะครับ